ครับก็คลิปต้นรายการนั้นผมปลูกเป็นแปลงที่สองนะครับ ผมปลูกได้สองเดือนเองนะครับ ผมก็ใช้สาธิตวิธีการตัดหญ้าใช้ตะไคร้ เพราะว่าผมไม่ใช้วิธีการดายหญ้าหรือขุดนะครับ ไม่อยากจะให้มันเสียหน้าดินครับ ครับ อันนี้เป็นแปลง แรกที่ผมเคยลงไว้นะครับ ตอนนี้คลิปที่สอง แปลงนี้ก็สี่ห้าเดือนก็ยังได้เก็บได้กินได้ใช้อยู่นะครับ ครับตอนนี้ผมหมักไว้หกใช้ เศษหญ้านะครับใบไม้ หมักไว้มันหกชั้นนะครับ สองเดือนมันลดเหลือชั้นเดียว ผมก็เอาต้นมะเขือเทศมาปลูกนะครับ ก็ได้เก็บได้กินมาทุกวันนะเนาะ ครับนี่ก็แบบว่าเราไม่ต้องการ ทำลายหน้าดินเนาะ ก็ขุดปลูกแค่แค่สองนิ้วเองนะครับ แล้วก็ใช้หญ้ามาปลูก สิบวันรดน้ำครั้งหนึ่งเอาไม่ใช่สิบวัน <laughs> ใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งนะครับผมหน้าแล้งรดน้ำทุกวันนะครับ